เคยสังเกตไหมว่าตัวเราเองในแต่ละปีอะก็ไม่เหมือนกันด้วย และคำนิยามที่เราให้ตัวเราเองก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย ก็เลยเหมือนว่า เออ นั่นน่ะสิ ตอนนี้ฉันรู้จักตัวฉันในเวอร์ชันนี้หรือยังนะ
คือการที่
อืม
อืม
เราอะไม่รู้จักตัวเองเนี่ย บางทีเนี่ยมันทำให้เราเกิดความทุกข์อย่างหนึ่ง ก็คือว่าการที่เราเกิดความลังเล ส งั้นการลังเลสงสัยเนี่ยไม่ได้เกิดจากการที่คนอื่นตั้งคำถามกับเรา สังคมตั้งคำถามกับเราเท่านั้นนะคะ แต่บางครั้งเนี่ยตัวเราเองเนี่ยก็ตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกัน
อืม
แล้วก็เกิดความขัดแย้งกับตัวเองเหมือนกัน แล้วหลาย ๆครั้งเนี่ยมันก็ทำให้เราอะรู้สึกว่าชีวิตของเราเนี่ยไร้ทิศทาง
อืม
บางคนถึงขนาดก็รู้สึกว่าอ้างว้าง บางคนรู้สึกโดดเดี่ยวเนาะ บางคนรู้สึกว่า เอ่อ ตัวเองกำลังหลงทางอยู่
ทีเนี้ยอยากรู้ว่าแบบการรู้จักตัวเองเนี่ยมันสำคัญ มันมีความสำคัญอย่างไรบ้าง?
เราเนี่ย ทุกคนเนี่ยเกิดมาตามธรรมชาติเลย เรามีความต้องการ มนุษย์เนี่ยมีความต้องการอะไรที่มากกว่าสัตว์เนาะ คือสิ่งมีชีวิตทั่วไปเลย หนึ่ง คือเราต้องการที่เราจะ survival เนาะ เราจะอยู่รอด เราจะมีอาหารกินใช่ไหมคะ
อืม
เราจะมีที่อยู่อาศัย เราจะมีที่ที่อบอุ่น งั้นต่อมาเนี่ยเราก็ต้องการแบบความรักนะ เออ เราก็ต้องการ
อืม
การ การยอมรับความรักนะ ต่อมา แล้วนี่เรามากกว่าสัตว์ทั่ว ๆ ไปเลย คือคนเราเนี่ยเราจะต้องการความสำเร็จ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นตัวสะท้อนที่ถ้าเกิดเราได้กลับมา เรามีพื้นฐานชีวิตที่ เอ่อ ปลอดภัยที่ดีนะ เรามีมิตรสหายที่ดี เรารู้สึกว่าเราได้รับการยอมรับ เราได้เป็นที่รัก เราได้ทำอะไรบางอย่างที่เราอยากทำแล้วประสบความสำเร็จ ทั้งหมดเนี่ยพอเวลาได้เติมเต็มเนี่ย
อืม
มันจะทำให้เราเนี่ยเกิดสิ่งที่เรียกว่า self esteem ก็คือความ
อืม
เห็นคุณค่า ต้องบอกว่ามันมากกว่าความมั่นใจอีกนะ คือมั่นใจ
อืม
มั่นใจคือ self confidence คือเราจะเริ่มรู้สึก
อืม
อืม
มั่นใจว่า น้อยฉันเนี่ยก็เป็นสิ่ง อย่างน้อยฉันก็ได้ ได้รับสิ่งที่หัวใจฉันต้องการ เนี่ยพอเวลามันได้รับปุ๊บเนี่ย คือเราก็จะรู้สึกว่าเรามั่นใจถูกเปล่า แล้วเรา พอเราได้สิ่งที่เรามั่นใจ
อืม
แล้วเราเอาสิ่งที่มั่นใจนั้นน่ะมา แอกชัน ทำต่อ เราก็จะเริ่มรู้สึกว่า โอ้ เวลาที่สิ่งที่เราทำเนี่ยมันเกิดคุณค่า ได้รับการตอบสนองกลับมา อ่า สมมุติว่าเราช่วยน้อง
อืม
อ่า น้องมีความสุขดีใจยิ้มให้ อ่า เรารู้สึกดี เขารู้สึกดี เราก็จะเริ่มรู้สึกเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามั่นใจ ในสิ่งที่มันอยู่ในตัวมันก็จะเริ่มเป็น
อืม
self esteem เพราะเนี่ย งั้นเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยมีคุณค่ามีตัวตนขึ้นมาทันทีเลย อา แล้วเราก็พึงพอใจเนาะ เพราะเนี่ย ถ้าถามว่าการรู้จักตัวเองเนี่ยมัน โอ้ มันอยู่ในทุกช่วงการดำเนินชีวิตของเราเลยล่ะ อา
อืม
ดังนั้นพอเรารู้จักตัวเองมันก็เลยกลายเป็นเมล็ดพันธุ์เล็ก ๆ ค่ะ ในการเริ่มต้นที่เราจะมีความมั่นใจ และเราจะมองเห็นคุณค่าในตัวเรา